ตัวละครที่คาดการณ์ว่าจะมาในชุดที่ 4 นะครับ เนื่องจากว่าไอ้ช่วง 4.5 ปีเนี่ยมันมี 4 ชุด ชุดแรกคือนิกะ ชุด 2 คือซันจิ ชุด 3 คือโซโล ส่วนชุดที่ 4 ส่วนตัวผมมองว่าน่าจะเป็นกลุ่ม หมวกฟางนะฮะ แต่ว่าเป็นของ Netflix นั่นเอง ส่วนเหตุผลเดี๋ยวผมบอกเหตุผลก่อนนะครับ แล้วบอกก่อนนะว่านี้เป็นแค่การคาดเดาคาดการณ์ส่วนตัวเท่านั้น โดยการคาดการณ์เนี่ยผมจะมีข้อมูลเสมอ นะครับ ผมจะไม่ได้แบบมาลอยๆ แล้วเดามั่ว อันนี้จะไม่ทำนะครับ ยกตัวอย่างเช่น อย่างก่อนหน้านี้ที่ผมมองว่าเดี๋ยวโซโลก็ต้องมา เพราะอะไร เพราะไอ้ EX ทุกตัวเนี่ยมันมาครบหมดแล้ว ตัวละครที่ยังไม่มาในปีนี้นะ ย้ำว่าปีนี้นะครับ 1 ยามาโตะ 2 ไคโดโร่ 3 แม่ใหญ่ หรืออีกแค่ 3 ตัวนะครับ ซึ่งก่อนหน้านี้มี 4 ตัวรวมโซโลไปด้วย ก่อนหน้านี้ผมทำคลิปแล้วบอกไปแล้วนะครับ และแน่นอนนะโซโลมาละ หมายความว่าภายในปีนี้อีก 3 ตัวที่มันจะมานะ 1 2 3 แม่ใหญ่ยามาโตะและไคโดโร่เตรียมตัวกันให้พร้อมนั่นเอง เอาให้ชัดถึงตรงนี้ก่อนนะ ดังนั้นผมจะบอกว่าทุกครั้งผมมีข้อมูลเสมอ เอาล่ะทีนี้เดี๋ยวเรามาคุยต่อว่าชุดที่ 4 เนี่ยจะเป็นยังไง คุยก่อนนะครับว่าไม่ใช่ EX ไม่ใช่ Legend ส่วนตัวมองว่า 3 ดาว ส่วนตัวมองแบบนั้นและมาแค่ตัวเดียวนะครับ เนื่องจากว่าไอ้ตู้บัตรดำเนี่ยมันยังเป็นในส่วนของลูฟี่อยู่เลย และตู้ลูฟี่เนี่ยมันจะหมดในวันที่ 26 ชัดเจนนะครับ หมายความว่าจากนี้อีกครึ่งเดือน สมมุติถ้าตู้โซโลหมดหรือตู้ซันจิหมด ซันจิหมดวันที่ 12 นะฮะ โซโลหมดวันที่ 19 ที่ผมคิดไว้น่าจะวันที่ 12 ชุดที่ 4 จะมานะฮะ และน่าจะไปจบวันที่ 26 ทันที และมีอีกกรณีหนึ่งด้วย สมมุติถ้าหากว่าซันจิออกก็เป็นไปได้อีกกรณีหนึ่งด้วย อาจจะไม่ใช่ชุดที่ 4 นะครับ แต่อาจจะเป็น EX Rerun ยกตัวอย่างเช่น แม่ใหญ่หรือเป็นไคโดโร่มาก็ได้ หรือว่าเป็นเซโต้ก็ได้ มีด้วยเซโต้ลืมครับ เซโต้ก็ยังไม่เข้านะ ซึ่งยังไงเดี๋ยวปีนี้ก็ต้องมา มันต้องมาทุกปีอยู่แล้ว เอาไว้ชัดถึงตรงนี้ก่อนนะฮะ เอาละทีนี้เดี๋ยวเรามาคุยต่อครับ เหตุผลที่ผมมองว่าน่าจะเป็นลูฟี่ Netflix เหตุผลเป็นดังนี้ ไปที่อันนี้ครับ แล้วก็อิสบูนะ ทีนี้มันมีเหรียญมาแล้วครับ เป็นเหรียญ Going Merry ครับ กับเจ้าสมุทรทั้งสองอันเนี่ยเป็นอิสบูหมดเลย และเห็นภาพกันชัดเจนใช่ไหมว่าซีรีส์ Netflix เนี่ยอยู่ใน East Blue อยู่เลย ผมเลยมองว่าก็มันมา East Blue ช่วงเดียวกับที่ Netflix เพิ่งจะจบ มันเลยเหลือแค่ตัวเลือกเดียวเท่านั้น <laughs> ครับ มันไม่มีตัวเลือกอื่นแล้วล่ะ ยังไงไอฟี่เนี่ยมึงมาแน่ๆ ผมคิดแบบนี้นะ ถ้าตัวละครอื่นๆ อาจจะเป็นกัปตันคุโระไหม เป็นโซโลไหม เป็นก็คงไม่น่าใช่ เพราะว่ามันน่าจะมาเป็นตัวหลัก นั่นเองนะฮะ ก็อาจจะแบบเป็นฟี่ร่างนี้มาแหละ แต่อาจจะเป็นอีกแบบนึงอย่างเงี้ยครับ ส่วนเหตุผลที่ทำไมมันถึงจะมา ผมอยากบอกอย่างนี้ก่อนฮะ ก่อนหน้านี้มันมี One Piece Odyssey ซึ่งมันมาเมื่อประมาณสิ้นปีที่แล้วนะฮะ หลังจากที่มันมาเป็นยังไงนะครับ มันมีในส่วนของตัวละครตัวนี้ ตัวนี้เลย ตัวนี้มาแล้วก็มีในส่วนของเหรียญด้วยนั่นเองเดี๋ยวต้องเอาเหรียญให้ดูนะ ไปที่ตรงนี้ฮะไปที่ประเภทแล้วลงมาล่างสุด Odyssey ชัดเจนนะเนี่ยอยู่ตรงนี้ครับแล้วมันก็มีเหรียญริมด้วยที่เป็นอีเวนต์ หมายความว่ามีโอกาสสูงสุดๆแล้วดูแท็กเห็นปะแท็ก Odyssey ตัวละคร Odyssey ชัดเจนนะชัดเจนปะ เดี๋ยวเอาอันนี้ให้ดูด้วยนะ ต้องไป Odyssey ใหม่อันนี้มันเป็นเหรียญอีเวนต์นะครับ ผมเลยบอกว่าข้อมูลที่ผมอ้างอิงมาเนี่ยมาจากเหรียญครับมีเหรียญแล้วอันนี้ก็ต้องมาเนี่ย Odyssey เพนกวินของ Odyssey และตัวริม Odyssey ทั้งหมดเลยครับมันจะเป็นลักษณะเดียวกันและไอตอนนี้ East Blue เป๊ะไหมเหมือนเป๊ะเลยผมเลยมองว่าคาดการณ์อันนี้ไม่น่าพลาดนะส่วนมีคนถามอ้าวแล้วมันจะมาเมื่อไหร่นะครับก็ผมให้ระหว่างละกันระหว่างวันนี้ถึงวันที่12มาแน่อันนี้คือชุดที่4ที่น่าจะมาหรือเอาง่ายๆว่าภายในสัปดาห์นี้ ถ้าเอาแบบไม่งงมาภายในสัปดาห์หน้านั่นแหละจบครับสัปดาห์หน้ามันจะไปตรงกับอะไรเดี๋ยวดูอีกนะมีอีก ในส่วนของอีเวนต์ครับ7วันพอดี เห็นไหมหมดพอดีเป๊ะกันเลยผมเลยมองว่าไม่รอดผมเลยมองว่าไม่รอดน่าจะเป็น Netflix แหละและน่าจะเป็น3ดาว1 3ดาว2 4ดาวแต่จะไม่ใช่ Legend มันน่าจะเป็นตัวแจกส่วนตัวผมมองว่าแจกเพราะว่าอย่าง อาคิโอก็แจกเหมือนกันนะครับผมเลยมองว่า ไม่น่ารอดอะยังไงก็น่าจะมานะ มันปูมาขนาดนี้แล้วอะ Netflix เพิ่งมาใช่ไหมเหรียญเพิ่งมาตัวมาแน่ อันเนี้ยแน่ๆครับส่วนมีคนถามเอาแล้วอย่างไอเหรียญอันเนี้ยจะมาเมื่อไหร่นะครับ คุยกันตรงๆก่อนนะครับว่าเหรียญอีเวนต์เนี่ยจะหมดวันที่9อีก4วันเอง3วัน4วันหมดแล้วนะคะส่วนเหรียญนี้จะมาเมื่อไหร่ส่วนตัวผมมองว่าน่าจะไม่เกิน 2-3 วันนี้หรืออาจจะภายใน 2-3 วันนี้มาพร้อมกับตัวละครเลยก็ได้ มาพร้อมกันก็ได้นะครับเป็นอีกกรณีหนึ่งเนาะก็หวังว่าน่าจะเคลียร์แล้วกันถือว่าเป็นการคาดการณ์โดยที่มีข้อมูลเป็นพื้นฐานผมไม่ได้เดาสุ่มนะส่วนที่เหลือก็เหตุผลบอกไปแล้วตอนต้นคลิปว่ามันเป็นอย่างเงี้ยแล้วมันน่าจะมาแบบนี้จากที่ เล่นเกมมาละประมาณ2ปีน่าจะเป็นประมาณนี้ไม่น่าพลาดเนาะโอเคก็หวังว่าน่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆแล้วกันนะครับตอบนิดนึง สมมติถ้ามาแล้วมันไม่แจกและต้องใช้เพชรในการสุ่ม อย่านะ เอาให้ชัดนะอย่าเพราะว่าไอตอนนี้ EX มาเดือนนี้นิกะ1โซโล2แน่นอนครับเดี๋ยวมันมี EX ตัวอื่นมาอีก มีอีกนะครับ เอาเพชรไปสุ่ม EX นะแล้วก็ต่อเพิ่มเติมนะไอซันจิอย่าสุ่มซึ่งผมก็บอกไปแล้วนะหรือว่าจะเป็นในส่วนของไอ้ตู้อย่างเงี้ยเศษเจ้าเศษอย่านะแล้วก็จะมีในส่วนของตู้หลุด spoil อีก2ตู้ก็อย่านะผมจะบอกว่าทุกตู้มึงอย่าสุ่มอ่ะสุ่มแค่ EX เท่านั้นแต่ถ้าหากใครเพชรไม่พอเลยข้าม5ปีแล้วค่อยว่ากันนะเคลียร์ตามนี้แล้วกันนะครับก็จบเพียงเท่านี้